สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยายดอกชาแนลเด้อ พี่น้องจ๋างามบ่งามบ่ มาอ่าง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 ยังบ่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวหัว อ่างย่ำผักจ้ะย่ำผักสิว่าตำบักหุ่งกับบ่แม่นกับรสเดียวกับตำบักหุ่งล่ะ บริษัทขอมาพะนะ ก็เลยมื้อนี้ก็บ่เผ็ดปานนั้น อะไรนะเขาเอิ้นเขาเอิ้นหยังก่อนยำผักค่ะ แต่แต่งหน้าให้สวยสวยมาก ยายดอกว่าสวย อันดอกไม้อยู่บ้านก็เอามาใส่ประโยชน์ โอ้ย ไปว่าท่านสีเหลืองสีชมพูบ่อึด เศร้าเรียกแล้วล่ะเมีย วันนี้ยำผักกูดพะนะยำผักกูดผักกูด สุแนวล่ะค่ะในสวนบอกว่าอย่างไรเอาโคตรให้เบิ่ง เนี่ย ใส่ปลาหมึกใส่หยังก็ลูกชิ้นปลาญี่ปุ่น ผักซีลาวพร้อม กินก็กินเด้อ คุณขอมา อืมอันมื้อนี้กินบ่ได้หรอกค่ะ แต่ว่ากินอยู่ได้ยายดอกกิน เพราะว่ายายดอกไปสปปลาวเพิ่นกิน กินใบกุหลาบเป็นว่าคนสปปลาวตอบมาเลยว่ากินใบกุหลาบก็ตำบักหุ่งไหมจ้ะ เนี่ยเนี่ย แซ่บอีหลีเด้กินให้เบิ่งก็ได้ แต่ว่าบ่กินดอกได้บอกว่าอยากกินผักชีลาว <laughs> ซิมให้เบิ่ง ยายดอกเป็นคนหยังบ่มักผักชีลาว ชีไทยก็ได้อยู่แต่ว่าบ่ปานใดค่ะ อันนี้เอาบ่เผ็ดเด้อนี่ เครื่องนึงของยายดอกค่ะ เพราะว่าอันนี่โตนศาสตร์คนญี่ปุ่น อืม อย่างนี้เสียงมาจ้ะ เดี๋ยวยายดอกสิสดให้เบิ่ง ให้มันเร็วๆ จับกล้องเองไม่ตั้งกล้องไว้ตั้งหยัง สวยไหมคะ I love you เนาะ มันก็แซ่บเยอะๆดอกว่าแต่มันบ่เผ็ด เดี๋ยว ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อเข้ามาทั้งนอกทั้งในก็สร้างขอบคุณหลายๆนี่เราก็จะเป็นยาวให้คือกันล่ะ Thank you everyone everybody คนนี้ คนนี้ You come from watching my video. I thank you, I thank you, I thank you. And then I go back, come back. I love you. <laughs> 皆様ありがとうございました。よろしくお願いします。I love you. See you again, again, again. I love you เนาะปาปาพนะ <laughs> ซ้ำนี่ราคาซ้ำนี่ราคามันบ่ค่อยเผ็ดได้ดอกว่ามัก I love you.